บทตลกที่แทรกอยู่ในการแสดงหุ่น หุ่นละครเล็ก จึงเป็นมหรสพอีกประเภทหนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจ และให้ความบันเทิงไม่แพ้มหรสพชนิดอื่น ปัจจุบัน หุ่นละครเล็กที่ยังเล่นอยู่มีเพียงคณะเดียว คือละครเล็กคณะโจหลุย หรือนายสาครยังเขียวสด ผู้ได้สืบทอดวิชาหุ่นตามแบบนายแกรสัพทวนิช ลิเก เป็นนาฏศิลป์พื้นบ้านที่นิยมแสดงในภาคกลาง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมมาลายู และแพร่หลายมาทางภาคใต้ของประเทศไทย ลิเกหรือนาฏดนตรี มีพัฒนาการแสดงอย่างต่อเนื่อง มีการผสมผสานกับการแสดงแบบอื่นๆของไทย รวมทั้งการดัดแปลง ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับความนิยมของคนดูในแต่ละยุคสมัย จากลิเกบรรตน มาเป็นลิเกลูกบทหรือลิเกลำตัด และพัฒนาเป็นลิเกทรงเครื่องที่เป็นต้นแบบของการแสดงลิเกในปัจจุบัน
พาเราไปถึงจุด ข้ามแม่น้ำมหาสมุทร ไปถึงจุดยิ้มแก้
ลิเก จะแสดงเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับเรื่องจักรวงศ์หรือเรื่องของชาวบ้านที่สอดคล้องกับสมัยนิยม
แต่ก็ อย่าให้เด็กนี่ได้ละเลยศิลปะการไล่ลำไปเลยช่วยกันจะลงส่งเสริมกันเข้าไว้
ท่ารำจะเลียนแบบท่ารำจากละครรำแต่ตัดทอนให้รวดเร็วและง่ายขึ้น เพลงลิเกมีลักษณะเป็นกลอนแปด ผู้ร้องอาจคิดร้องด้นขึ้นมาขณะแสดง และคำที่ลงท้ายบาทเน้นเสียงสระ เสียงเดียวกันตลอดทั้งบท ตัวแสดงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าประดับเพชรแพรวพราววิจิตรสวยงาม ตัวพระแต่งรัดเครื่องที่ทำด้วยเพชรที่ติดบนผ้าให้ดูวูบวาบ ตัวนาง นิยมแต่งเป็นชุดราตรียาว ดัดแปลงไปตามเนื้อเรื่องและสมัยนิยม
ฉันชื่อบัวตูม
ดนตรีประกอบแสดงใช้วงปี่พาทย์ไม้แข็ง หรือผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลก็มี ลิเก เป็นการแสดงที่ไม่หยุดนิ่ง มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาให้ทันยุคทันสมัย ทำให้ลิเกเป็นการแสดงที่ไม่สูญหายเหมือนกับการแสดงอื่นและคงอยู่มาจวบจนถึงทุกวันนี้
ในเรื่องของ นาฏศิลป์และดนตรีมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ ตั้งแต่การ เต้นท่าเต้นนะคะ การรำการฟ้อนการร้องและก็เรื่องของดนตรีนะคะ ในเรื่องของการเต้นเนี่ยก็จะ ดูได้ตั้งแต่เรื่องของ การเชิดหุ่นละครเล็กนะคะ การเชิดหนังใหญ่แล้วก็การเต้นโขนซึ่งพื้นฐานการเต้นเนี่ยก็จะ ต้องฝึกมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็มีท่าทางต่างๆหลายอย่างนะคะที่จะต้อง ฝึกนะคะให้ได้ดีจึงจะออกมาเต้นได้สวยงามนะคะ สำหรับในเรื่องของ การเชิดหุ่นเนี่ยนะคะก็จะมีคนมาเชิดหุ่นหนึ่งตัวละครเล็กเนี่ยค่ะหลายคนซึ่งจะต้องรวมใจบรรสานกันให้เต้นได้พร้อมกันนะคะเป็นหนึ่งเดียว ส่วนเรื่องของ หนังใหญ่ก็ใช้หนึ่งคนนะคะที่จะเต้นเชิดตัวหนังใหญ่ออกไปนะคะแต่สำหรับโขนนั้นนะคะ ก็จะมีตัวยักษ์และตัวลิงซึ่งจะต้องเต้นเป็นท่าทางของแต่ละฝ่ายนะคะคือยักษ์ก็เต้นอย่างหนึ่ง ลิงก็เต้นอย่างหนึ่งนะคะ แต่นี้สิ่งที่จะบรรสานสอดคล้องกันนะคะ ก็จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การร้องที่จะต้องให้เป็นบทนะคะที่จะ ให้ละครโขนหรือว่าตัวแสดงอื่นๆเนี่ยได้แสดงตามบทร้อง ในเรื่องของการร้องนี่ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความไพเราะในน้ำเสียงเทคนิคการร้อง และจังหวะนะคะให้กระชับ สอดคล้องกับเรื่องราวนะคะ อย่างเช่นจะขอยกตัวอย่างนะคะ การร้องตอนหนึ่งในเรื่อง โขนเรื่องรามเกียรติ์ตอน กวางทองนะคะที่จะ แปลงเป็นกวางทองนะคะอย่างเช่นว่า รูปทรงกุมพัน เอิง ยก็พลันหาย เอยกลายเป็น กวางทอง เอย ห้องสี ก็จะเห็นได้ตามเรื่องของการร้องนะคะว่าโอ้โหนี่ ยักษ์เนี่ยแปลงกายเป็นกวางทองไปแล้วนะคะก็จะฟังได้จากเพลงแล้วก็ท่าทางที่ร่ายรำนั้นก็จะประกอบกันไปก็จะเห็นในเรื่องของความงามของท่าทางน้ำเสียงและก็บท นะคะคือวรรณคดีที่มีการแต่งขึ้นมาให้มีความไพเราะอยู่ด้วยกันนะคะ ดนตรีไทยที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะก็จะนิยมใช้วงปี่พาทย์นะคะสำหรับวงปี่พาทย์นี่ก็จะแบ่งออกเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้าวงปี่พาทย์เครื่องคู่แล้วก็วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สำหรับในการแสดงก็นิยมใช้ปี่พาทย์เครื่องห้านะคะ แล้วก็เติม1ชิ้นคือระนาดทุ้มจะเป็นก็จะเรียกว่า มีเครื่องเพิ่มขึ้นมาแต่ก็จะไม่เรียกเครื่อง6นะคะ จะเป็นเพิ่มขึ้นมาตามสมัยนิยมว่าจะต้องมีระนาดทุ้มด้วยนะคะแต่ถ้าประกอบ การแสดงอื่นๆอีกถ้าเป็น โขนเนี่ยก็จะใช้วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่เลยนะคะ
เมฆ คลา โยนแก้ว
นาฏศิลป์และดนตรี จึงเป็นที่รวมของศิลปะหลายแขนงเข้าไว้ด้วยกัน ถึงแม้ว่าปัจจุบัน นาฏศิลป์และดนตรีแบบเก่าจะลดน้อยลง และมีการแสดงนาฏศิลป์และดนตรีที่มีรูปแบบและวิธีการแสดงแบบใหม่ ที่เป็นลักษณะการแสดงของต่างชาติเข้ามาปะปนมากขึ้น แต่ด้วยสภาพของคนในสังคมไทยที่รักความสนุกสนาน ขณะเดียวกันก็ยังชื่นชมแบบแผนการแสดงของไทยยังปรากฏอยู่ นาฏศิลป์และดนตรีไทยจะยังคงอยู่ในสังคมไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติสืบต่อไป